ใส่น้ำตาลก่อนดีกว่านะครับทุกคนครับ ใส่ไปเลยสัก 1 ทัพพีนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะจุดไฟเลย ที่เราต้องใส่น้ำนะครับ เพื่อช่วยในการเคี่ยวน้ำตาลนะครับ ให้ข้นหนืดก่อนนะครับ พอน้ำตาลเดือดแล้วนะครับ เราเนี่ยก็จะทำการใส่น้ำปลาลงไปนะครับ ทุกคนนะครับ ใครเนี่ยชอบเค็มมากเค็มน้อยเนี่ยก็ใส่ตามความชอบเลยครับ แต่บังเอิญว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบรสจัดหน่อยครับ เมื่อกี้ใส่ไปประมาณเท่านี้แล้ว โอเค แล้วก็อีก 1 ทัพพี เราจะเคี่ยวน้ำปลาน้ำตาลให้หอมนะครับ เราเนี่ยก็จะทำการใส่หอมแดงกับพริกลงไปเลยนะครับ ตอนนี้นะครับหอมกลิ่นน้ำปลามากเลยนะครับ พอกระเทียมกับหอมแดงสุกเนี่ย เราเนี่ยก็จะใส่กุ้งแห้งลงไปนะครับ หรือถ้าหากว่าไม่มีก็ไม่ใส่ก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็ทำการตักใส่ถ้วยเลยนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับ น้ำปลาหวานของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่ น่ากินมากเลยครับ